ชื่อเล่นชื่อเกมครับ อายุ ปีนี้จะเข้าปีที่ ยี่สิบหก ครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นผู้สื่อข่าววิดีโอในสำนักข่าวแห่งหนึ่งครับ ความฝันที่อยากให้เกิดขึ้นจริงแต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นจริงสักที เอ่อ ตอบว่ามีแฟนได้ไหม <laughs> อาจจะคอมมอนมาก แต่ก็คืออยากมีจริงๆนะ หมายถึงว่า เพราะ เราเอ่อ คัมเอาท์ออกมา ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ได้เคยมีประสบการณ์ที่ มีชีวิตคู่หรือว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีเลยฮะ เราก็ เป็น แอล จี บี ที คิว ที่เอ่อเราอาจจะมีรสนิยมที่ชอบคนอายุมากกว่าตัวเอง คนก็อาจจะมองเราแปลกไปในเรื่องนี้ได้ เพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจ ในฐานะที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ การที่ครอบครัวเราเข้าใจนั้นคือมีความสำคัญมากครับ เพราะว่า แอล จี บี ที คิว มันไม่ใช่ค่า default ของโลกอะเนาะ ฉะนั้น การที่มีครอบครัวมีคนรอบข้างที่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นมันย่อมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเราอยู่แล้วครับ ในการที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราเดินชีวิตต่อ เห็นคุณค่าในตัวเองหรือเห็นคุณค่าในโลกใบนี้มากขึ้น เราว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆเลยหลังจากที่เรา ยอมรับตัวเองแล้วเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นอะไร